กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพทุกท่านนะคะพ้อกันมื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของหมอลำเพลินเงินล้านพี่น้องนะคะนั่นก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงของโจยมนินนะคะบอสโจยมนิน ซึ่งเมื่อวานเพิ่นมีการไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดเปิดตัวพระเอกดาวรุ่ง2คนพี่น้องเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวาน2คนนะคะเรียกว่าเป็นคลื่นลูกใหม่คลื่นใหม่ไต่ดาวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะสำหรับคนแรกหลายคนก็อาจสิคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วนะคะนั่นก็คือน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะคะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของอ้ายไหมไทยหัวใจศิลป์นะคะพี่น้อง สำหรับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรถือว่าเป็นน้องใหม่ไต่ดาวที่เพิ่นมีความอยากรู้อยากเห็นอยากหาประสบการณ์นะคะตอนนี้น้องเพิ่งสิมีอายุได้แค่19ปีนะคะเดือนธันวานี่ถึงจะครบ20ปีซึ่งหลังจากที่น้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะคะเพิ่นเข้ามากราบบอสโจนะคะเพิ่นก็ได้แนะนำให้ทำช่อง YouTube นะคะบอสโจเพิ่นเป็นคนเปิดช่องให้เลยพี่น้องนะคะเปิดช่อง YouTube ให้น้องเลยนะคะชื่อช่องก็คือ Diamond ลำเพลิน Official นะคะเมื่อเช้านี้แอดเข้าไปเบิ่งพอตั้งแต่เปิดแล้ว ผู้ติดตามพันกว่าแล้วพี่น้องนะคะผู้ติดตามพันกว่าแล้วเปิดแค่คืนเดียวนะคะผู้ติดตามพันกว่าแล้วซึ่งสำหรับคนทำ YouTube ก็สิฮู้ว่าผู้ติดตาม 1,000 แล้วก็ชั่วโมงการรับชมครบนี่ก็คือสามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะพี่น้องเรียกว่าสุดยอดอีหลีสำหรับบอสโจนะคะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาในสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ยังบ่มีช่อง YouTube เป็นของเจ้าของนะคะบอสโจเพิ่นก็แนะนำให้เฮ็ดช่อง YouTube เมิดนะพี่น้องนะเพื่อให้น้องๆในวงได้มีรายได้เพิ่มเนาะพี่น้องเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของน้องๆในวงซึ่งที่ผ่านมาน้องไดมอนด์ก็ถือว่ามีกระแสดราม่ามาพอสมควรเนาะค่ะหลายๆคนก็คงสิพอได้ยินข่าวแน่แล้วสำหรับกระแสดราม่าของน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะคะซึ่งหลังจากนี้หลังจากที่น้องไดมอนด์ได้เข้ามาอยู่กับสาวน้อยแล้วแอดเชื่อว่าด้วยพลังของแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะสิเป็นเกราะคุ้มกันให้กับน้องไดมอนด์ได้เป็นอย่างดีเนาะพี่น้องซึ่งสำหรับน้องไดมอนด์นี่เขาเพิ่งสิมีอายุได้แค่19ปีพี่น้อง เรียกว่าชั่วโมงบินประสบการณ์นะคะขาดแค่ชั่วโมงบินและกับประสบการณ์แต่พื้นฐานของน้องนะคะด้วยความที่เป็นลูกศิลปินนะคะเป็นลูกของอ้ายไหมไทยหัวใจศิลป์นะคะเป็นลูกไก่ตีนะพี่น้องนะคะแล้วก็ น้องมีต้นทุนที่ดีก็คือว่ามีแก้วเสียงที่ดีรูปร่างหน้าตาดีนะคะแล้วก็อายุยังน้อยสามารถต่อยอดสามารถเรียนรู้นะคะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เชื่อว่าน้องสิไปได้อีกไกลพี่น้องนะคะซึ่งหลังจากที่น้อง ไดมอนด์ฤทธิไกรเพิ่นเข้ามานะคะก็มีการพูดคุยกันกับบอสโจนะคะ บอสโจได้เปิดใจว่าก่อนหน้านี้น้องไดมอนด์เคยมีความอยากสิมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดนแล้วนะคะแต่ว่าอ้ายไหมไทยเพิ่นเห็นว่าลูกเพิ่นยังบ่มีความพร้อมในหลายๆด้านนะคะตอนนั้นก็ยังเรียนหนังสืออยู่นะคะแล้วก็หลังจากนั้นน้องไดมอนด์ฤทธิไกรเพิ่นก็ได้ไปขึ้นกับเพชรลำเพลินเด้อพี่น้องไปขึ้นกับเพชรลำเพลิน ซึ่งยังบ่ทันหลังจากที่ลงจากเพชรลำเพลินเพิ่นยังบ่ทันได้ไปเข้าสังกัดใดเด้อค่ะแต่ที่หลายๆคนเพิ่นเห็นขึ้นตามเวทีต่างๆนะคะบ่ว่าสิเป็นอีสานนิวเจนนะคะหรือเสียงอีสานอันนั้นเป็นแค่การรับเชิญเด้อพี่น้องนะคะหลังจากที่ลงจากเพชรลำเพลินนะคะเพิ่นก็มาขึ้นอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงของโจยมนินเลยนะคะ เชื่อว่าเสื้อไก่ตีนะคะมีต้นทุนที่ดีหน้าตาเสียงนะคะรอแค่ประสบการณ์อย่างเดียวนะคะซึ่งบอสโจเพิ่นกะเข้าใจนะพี่น้องเพิ่นผ่านประสบการณ์มาหลายแล้วนะคะเพิ่นกะ มีการ พูดคุยกับน้องนะคะว่า ต้องยอมรับว่าในสังคมโซเชียลนะคะมันก็เป็นแบบนี้ละเพิ่นว่าต้องทำใจคนชื่นชมเฮาอาจสิมีอยู่เป็นพันเป็นหมื่นนะคะแต่คนคอมเมนต์ในทางลบอาจสิมีอยู่แค่ 3-4 คนนะคะแค่ 3-4 คนนี่อย่าเก็บออกมาคิดนะคะเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้ข้อคิดสำหรับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะคะเพราะว่าบอสโจยมนินนี่เพิ่นเข้าใจหมดนะคะพี่น้องนะคะ ชีวิตเฮาก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพิ่นว่าบอสโจเพิ่นว่าเนาะอย่าไปสนใจกับคอมเมนต์ที่มันบ่ได้สร้างสรรค์อีหยังกับ ชีวิตเฮา นอกจากนี้นะคะบอสโจเพิ่นก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าน้องไดมอนด์นี่เป็นคนมีของอยู่แล้วนะคะรอแค่การขัดเกลาฝึกฝนเพิ่มเติมนะคะซึ่งสัญญานี่บ่ต่ำกว่า 2-3 ปีอย่างแน่นอนนะคะต้องรอติดตามอีกเทื่อนึงว่าสัญญาของน้องไดมอนด์ฤทธิไกรกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะอยู่ที่กี่ปีนะคะ สำหรับคลื่นลูกใหม่ไต่ดาวอีกคนหนึ่งนะคะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เปิดตัวไปเมื่อวานนี่ก็คือ พระเอกรุ่นใหม่นะคะน้องนัทสุรศักดิ์ น้องนัทสุรศักดิ์นี่เป็นคนจังหวัดอุทัยธานีนะคะพ่อแม่เป็นคนอีสานแต่ว่าเพิ่นไปทำมาหากินอยู่ทางจังหวัดอุทัยธานีเนาะคะพี่น้องซึ่งหลายๆคนอาจสิคุ้นหน้าคุ้นตากันพอสมควรแล้วสำหรับน้องนัทนะคะเพราะว่าเพิ่นก็เล่นโซเชียลมาพอสมควรน้องนัทนี่เรียกได้ว่าเป็นดาว TikTok ผู้หนึ่งพี่น้องนะคะบางคนกับ FC บางคนก็ติดตามน้องนัทมาจาก TikTok นะคะ ซึ่งสำหรับน้องนัทนี่เพิ่นผ่านเวทีการประกวดมาอย่างโชกโชนพี่น้องนะคะเป็นรายการใหญ่ๆทางทีวีก็มีหลายเวทีพี่น้องบ่ว่าสิเป็นศึกวันดวลเพลงนะคะลูกทุ่งไอดอลแล้วก็ไม่หมดหนี้ซึ่งสำหรับรายการไม่หมดหนี้ถือว่าบ่ธรรมดาสำหรับน้องนัทนะคะน้องนัทสุรศักดิ์ เพิ่นเป็นแชมป์ถึง18สมัยพี่น้องนะคะสามารถนำเงินที่ได้จากรายการประกวดไม่หมดหนี้18สมัยนี้ไปใส่หนี้ธ.ก.ส.ให้พ่อกับแม่ได้จนสำเร็จนะคะถือว่าเป็น นักร้องศิลปินที่มีความสามารถมีความกตัญญูกับพ่อแม่นะคะ มามื้อนี้น้องนัทเพิ่นก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นหลายนะคะ รู้สึกตื่นเต้นหลายสำหรับน้องนัทนี่ถือว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกผู้หนึ่งที่มีต้นทุนคุณภาพเสียงดีนะคะ พี่น้องสามารถเข้าไปฟังเสียงเพิ่นได้นะในช่อง YouTube ของน้องณัฐสุรศักดิ์เองนะคะเชื่อว่าพอได้ฟังเสียงแล้วทุกคนต้องหลงรักน้องณัฐสุรศักดิ์อย่างแน่นอนพี่น้องนะคะน้องก็เป็นคนมีอัธยาศัยดี ซึ่งสำหรับน้องณัฐเพิ่นบอกว่าเขามานี่เพิ่นรู้สึกตื่นเต้นหลาย ซึ่งน้องณัฐเพิ่นก็ได้ศึกษาการใช้ชีวิตของหมอลำนะคะฮู้ว่าหมอลำมีความลำบากขนาดใดนะคะบ่ว่าสิเป็นทางด้านหน้าเวทีหรือหลังเวทีนะคะ แต่น้องก็พร้อมสิต่อสู้นะคะพร้อมสิสู้พร้อมสิอดทนนะคะ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งล่าสุดพระเอกดาวรุ่งสองคนนี้มี YouTube เป็นของเจ้าของแล้วเป็นที่เรียบร้อย สุดยอดอีหลีนะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลามพี่น้องสำหรับพระเอกดาวรุ่งนะคะ ดาวรุ่งสองคนของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่างเช่น ติดตามแล้วครับ FC สาวน้อยทางจังหวัดชัยภูมิครับนะคะ ถนนสู่ดวงดาว ยินดีต้อนรับสู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นกำลังใจให้ครับ ยินดีต้อนรับครับนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีกำลังใจจากรุ่นพี่ในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเพิ่นก็มาให้กำลังใจ พร้อมกับให้คำแนะนำกินง่ายอยู่ง่ายนะคะอดทนเท่านั้นนะคะเพิ่นว่าสำหรับอาชีพหมอลำก็มีเทิงแดดเทิงฝนเนาะพี่น้อง แล้วก็เชื่อว่าด้วยต้นทุนน้ำเสียง แล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจของน้องทั้งสองคนนะคะบ่แน่ว่าอีก 2 ปีข้างหน้านะคะ อาจสิมีหมอลำพระเอกหมอลำเพลินเงินล้านคนต่อไปอย่างแน่นอนนะคะสำหรับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรแล้วก็น้องณัฐสุรศักดิ์นะคะ ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็แอดก็ขอจบการรายงานข่าวในแวดวงของหมอลำไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ